ครับผม
สี่เริ่ม อ่ะเอาเรื่องนี่ก่อน
ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างซีรีส์ on air ไปแล้วสองตอน
ครับผมก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับ
เออ
แล้วก็ติดเทรนด์ X นะครับสองทั้งทั้งสองตอนเลยนะครับ
อ่าอ่า
หลายคนบอกว่าอยากได้แฟนเด็กเลย
<laughs> ครับผม ก็
เป็นยังไงคะ feedback มัน
ดีดีดีครับ มันก็ชื่นชื่นใจชื่นใจคนทำงานทุกๆคนนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างอย่างที่ทุกคนน่าน่าน่าจะรู้กันแหละผลงานไหนที่เราเราก็ตั้งใจทำทุกผลงานแล้วผลงานไหนมันออกมากระแสตอบรับดีมันก็ชื่นใจทีมงาน
จริงๆมันเป็นเหมือนที่เราถ่ายทำไว้ไหมหรือว่ามันเกินคาดกับที่เขาตัดออกมา
เอ่อเกินคาดในแง่เรื่องของ mood and tone แล้วกันครับ เพราะว่าผมผมไม่คิดว่าจะจะจะน่ารักขนาดนี้เนาะแล้วก็เพลงประกอบอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันเหมาะมากๆครับผม
เออ
ชมไปแล้วคือแบบฟินตามยิ้มตามเลย
พอเราเป็นนักแสดงเองมันก็มันก็คงไม่ได้แบบฟินอะไรแต่ว่าเราเรารู้สึกสนุกแล้วกันครับเรารู้สึกสนุกเรารู้สึกน่ารักจริงๆครับ
อ่า
อย่างพอตอนนั้นดูพอวันนี้มาดูแล้วคิดถึงตอนที่เข้าฉากตอนนั้นมา
คิดครับคิดคิด
ยังไงบ้างณตอนนั้น
<laughs> ก็อ่าบางบางซีนก็จะมีเขินๆบ้างครับเกรงๆบ้าง แต่ว่าบางบางซีนเราก็จะคือพอเราเห็นเซตเราเห็นการทำงานจริงๆอ่ะเราก็จะไม่ได้เขาเรียกไงนะพอเรามาเห็น Final Product มันจะเป็นความแบบ
อ่า
น่าน่ารักซะมากกว่า
อ่าณตอนนั้นก็คือเข้ากับพี่แอฟก็คือละลายพฤติกรรมมันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วใช่ใช่
เออเพราะว่าแค่เปิด อี พี แรกมามันก็ดูแบบว่าเข้าพระเข้านางแบบแนบชิดกันเลย
ใช่ครับ
เออ
ก็จริงๆอย่างที่ทุกคนรู้ครับ คือเราอ่ารีเมคมาจากเวอร์ชันจีนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโครงโครงเรื่องที่ค่อนข้างแข็งแรงประมาณนึงอยู่แล้ว แต่เราก็ปรับให้เป็นบริบทไทยมากขึ้น แล้วก็เวอร์ชัน original เนี่ย สี่สิบ ตอน ซึ่งเราย่อให้เหลือ
อืม
สิบหก ตอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความต้องปรับ character กันเล็กน้อย เพื่อเพื่อให้มันครอบคลุมแล้วก็ให้มันกระชับภายใน สิบหก ตอนให้ได้ครับ
แล้ว feedback ทางบ้านจีนเป็นเป็นไงบ้างครับ
อย่างละ
ผมว่าผมว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีอ่ากระแสมาเรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็พอเวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชัน
อืม
original เขาทำมาค่อนข้างดีอยู่แล้วด้วยอะครับ
อืม อืมแสดงว่า
อืม
เราก็เลย
ก็เตรียมตัวแบบเยือนจีนเลยงานคู่
โอ้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็หวังว่าครับ
เออเพราะอย่างในแง่เรตติ้งหลายคนก็บอกว่าดีสมการรอคอยตรงนี้เราดีใจไหมกับการที่มันกว่าจะผ่านกระบวนการหนึ่งปีกว่าจะเป็นเรื่องนี้ตัดต่อ
ดี ดีใจมากๆครับ เพราะอย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าอ่ามันมันยาวนานมากนะครับ ถ่ายเสร็จมาปีกว่าแล้ว แล้วก็อ่ากว่าจะผ่าน process ทุกอย่างมาให้ทุกคนได้มได้ได้ได้เห็นได้เนี่ยก็ค่อนข้างผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน
อันนี้ได้ดูได้ดูกับพี่แอฟแล้วหรือยังดูคู่กันน่ะ
เอ่อยังไม่ได้ดูคู่ครับยังไม่ได้ดูคู่เราเรายังไม่เรายังไม่มีโอกาสได้ดูเลย เพราะว่าเอ่อ
ออกงานสองวัน
ใช่ออกงานสองวันติดกันเลยครับผม
เออจริงๆกลัวไหมว่าดูแล้วมันจะเขินมันต้องแบบไอ้
เออ
อะไร
ใครเป็น
เออกลัวไหม
ต้องจิกหมอนต้องจิกหมอน
กลัวเขินไหมเรากลัวเขินไหม
จริงพี่ออฟเลยเหรอ
จริงจริงจริงด้วยนะ
อ่า ชีวิตจริงเขินกว่าครับชีวิตจริง
อ้า
ไม่งั้นพี่เลยถามหลายๆคนมองว่าในเรื่องอ่ะเล่นเป็นนนกุล กับแอปหรือว่าเลือกเป็นหยินกับ
เดี๋ยว ไม่ผมต้องพูดอย่างนี้
เออ
ตอนถ่ายเนี่ยไม่มีนะไม่ไม่มีไม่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 มีสิ่งเหล่านี้นะครับผม
อ่า อ่า
เออ
เราเราทำงานจริงๆนะครับ
อ่า
อ่าถึงถึงแม้ว่าตัวผมจะเริ่มประทับใจพี่เขาแล้ว แต่ว่าแต่ว่าเราก็รอให้ทุกอย่างเราเราก็ต้องเราก็เราเราก็จะให้ทุกอย่างมันจบก่อนนะครับคือจะไม่ไม่ไม่
เออ เออ เออ
ไม่ไปอะไรแบบว่า
แสดงว่าคนชมว่าสมบทบาทนี้ก็คือไม่ใช่ขนาดนั้น
อะไรนะ
สมบทบาทมากเล่นเหมือนแบบ
ก็
เออ
เออ
<laughs> ครับก็ตอนนั้นก็คือทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
เออยืนยันว่านั่นคือในละครไม่ได้ชีวิตจริงพี่ดูแล้วพี่
ครับ
ยืนยันว่านั่นคือหน้าที่
เขิน
<laughs> ณณตอนนั้นนะครับณตอนนั้นณตอนนั้น
เออ
แล้วตอนนี้อะ
ณตอนนี้ก็ ชอบชอบมากครับผม
หมายถึงว่าชอบซีรีส์หรือว่าชอบพี่แอฟ
ทั้งสองอย่าง
โอ้ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เมื่อคืนน่ะเป็นยังไงออกงานสองวันติดเลย
เออ เมื่อ
ประโยคเด็ดของพี่อ้ำ
อ๋อพี่อ้ำใช่ไหมครับ
โซเชียลก็แซว
โอ้ยพี่อ้ำน่ารักมากพี่อ้ำน่ารักมากครับก็เหมือนกับพี่แพรเขาบอกว่าเออช่วยช่วยขายซีรีส์ให้หน่อยเขาก็โอ้ชงมาสักเข้มเลยเราก็เลย
ซีรีส์หน่อยอ่ะ เออ
ครับก็ตอบตามความเป็นจริงไปครับผม
เออ
อืม
ไม่งั้นพี่ถามตอนที่มาดามแป้งพูดกล่าวต้อนรับเรา
อืม เออ
รู้สึกยังไงบ้างที่บอกว่าเออ
เข้าแก๊งเข้าแก๊งเข้าแก๊ง
โอเค
ก็เกรงๆนิดหน่อยครับตอนตอนแรกแต่พอเราได้ไปนั่งทานข้าวกับกับทุกๆคนแล้วก็อย่างอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับบรรยากาศเป็นกันเองมากๆครับผม
อืม
เออ
ใช่โอ้ตัวตัวท็อปทั้งนั้นเลย
เออ
อ่าอ่า
เราก็
เจอรับน้องไหมคะ
เจอเออเจอรับ
เจอ
เจอรับน้องไหม
ก็ร้องร้องเพลงเป็นหนึ่งบทเพลง
อ่า
อ่าจริงๆจริงๆนนท์เก่งใครมากที่สุด
อันนี้คือเขาตั้งใจโยงมาใช่ไหม
อ่า จริงๆในแก๊งตัวมัมอะเราเก่งใครที่สุด
เอ
อืม่
อ เกรงใครที่สุดเหรอครับ โอ้ ใกล้ๆกันหมดเลยครับเพราะว่าเป็นเป็นเป็นครั้งเป็นครั้งแรกๆที่ที่ที่ได้เจอกันเราก็จะยังแบบเฮ้ยเราเราเราเด็กที่สุดในนั้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีความแบบทำทำตัวไม่ค่อยถูกแต่แต่โชคดีที่มีพี่แอฟแล้วก็พี่ต่อด้วยอยู่ด้วย
หมายถึง
อืม
เออแต่
เห็นเห็นเราร้องเพลงคู่ชีวิตนี่คือทำไมถึงเลือกเพลงนี้ร้อง
หนึ่งคือ message ดีครับผมแล้วก็สองคือมันเป็นเพลงที่ผม
อืม
ร้องได้นะตอนนั้นเลย
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ ก็แล้วก็เป็นวงที่โปรดเป็นเป็นวงโปรดด้วยครับผม
อืม
อืม
แล้วก็ message ก็ ก็สื่อให้
อืม
ครับผม
เราตั้งใจเราตั้งใจจะสื่อให้พี่แอฟหรือเปล่า
อืม
ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้
เออ แล้วเป็นไงถ้าถ้าเขาจะจับไมค์ร้องกับเราเราอยากให้เขาร้องกับเราไหมเมื่อวาน
อยาก
มีข้อต่อรอง
อยากมาก
ตอนแรกเรามีข้อต่อรองใช่ไหมว่าถ้า
อยากมาก
เออ
ถ้าถ้านนท์จะลอง
ใช่
เขาต้องลองด้วย
อืม
ใช่แต่สุดท้ายผมก็ สู้ไม่ได้ใช่
<laughs>
<laughs> ก็ก็คือเราเราก็เราก็เอ่อมองมองว่าก็น่าน่ารักดีครับแต่ว่าพี่เขาสัญญาเลยนะครับว่า ปีหน้า
อืม
อืม
ร้องแน่นอน
อ่า
นะครับผมทุกคนเป็นพยานนะปีหน้านะฮะเขา
เออ
อ่า
พี่พี่พี่เขาร้องแน่นอน
ร้องเพลงคู่
จริงๆจริงๆตั้งแต่รู้จักเขามาเขาเคยร้อง
จะคู่ จะคู่จะเดี่ยวก็ได้ผมได้หมดมาเลย
อืม
แล้วเขาเคยร้องเพลงให้เราฟังไหม
ไม่เคยเลย
อ่า
คือคือเขาคือคือคือพี่เขาจะแบบ เอ่อเวลาขับขับรถไปไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่าง
อ่า
อืม
เงี้ยครับเวลาเปิดเพลงเขา
อ่า
ผมก็จะแบบ
รอไปบ้าง
เขาจะมีเขาจะมี
นำเพลง
ก็คืออย่าไปอย่าไปทักเขานะว่าแบบเอ้ยร้องเหรออย่าทักอ่ะห้ามทักถ้าทักปุ๊บเขาจะ
อ๋อ อ่า
เงียบเลยครับผมอะไรประมาณนี้ครับ
เออไอ้มา
เคยเคยขอให้เขาร้องให้ฟัง
โอ้ยบ่อยเลยครับก็เลยรู้เทคนิคว่าอย่าไปขอให้เขาร้องเองแล้วเราก็ทำเนียนๆไปไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาเผลอ
เพราะไหมคะเพราะไหมคะได้ลงลง
เพราะครับ
ตอนที่เขาคอ
เพราะอะไรนะฮะ
ตอนที่เขาคอในรถน่ะ
เพราะมากเสียงเพราะมากจริงๆเสียงเพราะมาก
เออเออ
เขาแค่เขาแค่อาจจะพี่พี่เขาอาจจะไม่มั่นใจเฉยๆครับผม
เออแต่เราก็พร้อมที่จะล้างหูฟัง
อะไรนะฮะ
ล้างหูเรารอฟัง
แน่นอนแน่นอนรอรอเสมอครับผมรอเสมอ
อืมอ่ะ
แต่ตอนอยู่ตอนอยู่บนรถมี moment มุ้งมิ้งแบบว่าเลิกกันแย่งกันเปิดเพลงอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อไม่มีไม่มีเลย
หรือว่าต้องเป็นเพลงรักอย่างเดียว
อ๋อไม่ไม่ไม่ให้ให้ให้พี่เขาเปิดเอาจริงๆผมจะบอกจะบอกว่า
อุ้ย
play playlist หลายๆอันเหมือนจะเป็นน้องน้องน้องปีเป็นคนน้องปีเป็นคนจัดจัดเองด้วยนะเออก็จะเป็นแบบเพลง
อ่า
แนวไหนคะเป็นเพลงแนวไหนคะ
ที่น้องปีจัด โอ้ก็หลายแนวอยู่ครับ
เพลงรักเพลง
แต่เขาชอบฟังเพลงแจ๊สนะน้องปีอ่ะเขาจะฟังเป็นออร์เคสตราอะไรเงี้ย
แต่แต่ไม่อยู่ใน playlist นะแต่ว่า แต่แต่ว่าใช่ใช่
อ่ะขยับมาเรื่อง
ครับผม
จับรางวัล
ครับ
เอาเรื่องของเราก่อนเราเรามีการงอนพี่อ้ำมะกับการที่เขาช้อนชูดเราออก
เออรับน้องด้วยการชูดออก
ไม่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 เอาเอาเลยครับผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมผมสบายใจมากกว่าด้วยซ้ำนะที่ที่ผมไม่ไม่ไม่
เออ
คือคือมีแหละสุดสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายพี่พี่แป้งเขาก็มีมีให้ของเล็กๆน้อยๆสุดท้าย
ไม่ได้เป็นผู้เข้าชิง
ของที่ระลึก
อยู่ดีใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าส่วนตัวเราเพิ่งไปปีแรกเราก็ อย่าอย่าดีกว่าครับเออยังยังไม่ควรเท่าไหร่
อ่า
แต่พี่แอฟก็เลยได้มาแทน
อ่า
<laughs> ของพี่เขาคนเดียวครับของพี่เขาคนเดียวของพี่เขาคนเดียว
เออ
จนถือไม่ไหวต้องไปช่วยถือเลย
ไม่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 
อุ้ยเดี๋ยวไม่ได้
ตอนที่เขาประกาศว่าพี่แอฟได้รางวัลใหญ่สุดเรายืนข้างๆเรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่แบ่งไม่แบ่ง รู้สึกเขาเป็นคนโชคดีมาก
เออ
ทำได้ยังไงก่อนแบบว่าสองปีซ้อนใช่ไหมฮะโอ้สุดยอดมากสุดยอดมากผมช็อกเลย
เออ เออใช่ เออ
แล้วพี่พี่ยังครับ
อ่ะแล้วรู้สึกไงแล้วรู้สึกไงกับประโยคพี่อ้ำ
พี่ยัง
ตอนนั้นไม่ได้ยินประโยคนั้นเลยมาได้ยินมามาเห็นแคปชั่นใน Instagram เนี่ยครับแต่ก็
เออ
ก็ หวังว่าจะไปถึงคำนั้นที่พี่อ้ำพูด
พี่อ้ำพูดว่าคำไหนนะพี่ไม่ได้อ่าน
พี่ยามพี่ยามพูดว่าอะไรนะคะ
เฮ้ยไม่ได้อ่านจริงเหรอ
เออเอาเขาอวยพรว่ายังไงนะ
อ่า อะไรนะแฟนก็ได้ทองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
เออ
ครับผม แฟนก็มีอ่ะทองก็ได้อ่า
อ่าแสดงว่าเราคิดว่าพี่แอฟโชคดี
โชคดีที่ได้ทองครับผม
แล้วโชคดีที่มีเราไหม
โชค ถามเขาดีกว่าครับ ถามผมได้ไง
เออจริงๆเขามีวางแผนไหมว่าไอ้สามสิบบาทเนี่ยเขาจะไปทำอะไรบ้าง
ครับผม ไม่รู้เลยครับแล้วแต่เขาเลยแล้วแต่เขาเลยแล้วแต่เขาเลย
เออ
อีกอันหนึ่งที่พี่หนุ่มกรรชัยบอกพี่แอฟว่าถ้าแต่งงานจะให้ล้านหนึ่ง
อุ้ยใช่สองล้านเลยอะแป๊บเดียวว่ะ
แป๊บเดียวสองหลัง
งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวผมโทรหาพี่เขาแป๊บนึงนะ
เออเป็นยังไงพอตอนนั้นดูกดดันมะที่บอกว่าถ้าพี่แอฟแต่งงานเขาจะให้ล้านหนึ่ง
กดดัน อ่าอ่าถ้าถ้าพูดแบบจริงจังเลยผมผมผมไม่เขาเรียกไงผมผมไม่ได้ผมผมไม่ได้คาดหวังเงินเงินอะไรหรอกครับคือถ้าแต่งก็ไม่ได้ ก็คือแต่งแต่งเพราะรักแต่งแต่งเพราะอยากอยู่กับเขาอะไรเงี้ยอยู่อยู่กับพี่เขาครับ
เออ
หลายคนรอเลยรอรอที่จะแบบเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นพี่หนุ่มให้เงิน
ครับผมก็ อ่า ผมว่าไม่น่าเกิน สองสาม ปีนะฮะถ้าถ้าให้ผมพูดเป็นเลขแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนรู้ครับด้วยด้วย
อ่า อ่าอ่า อ่า
ด้วยด้วยอายุใดๆก็แล้วแต่ครับ
อ่า
อันนี้คือถ้านนท์ก็คือแบบคิดไปถึงงานแต่งพี่เขาแล้วใช่ไหมในในความคิดเรา
แน่แน่แน่นอนครับแน่นอนครับเหมือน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 ครั้งแรกที่ที่เคยให้สัมภาษณ์ครับผม
อ้าวแต่เราแต่เรา เป็นแฟนยัง
อะไรนะฮะ
เป็นแฟนยังหมายถึงเพราะว่าถ้าเราเป็นแฟนปุ๊บเราจะแต่งเลยนี่
ยังครับยัง เอ้ยยังยังไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนเราคบไม่นะเออ
เป็นแฟนปุ๊บ
อ่า
บอกเสร็จปุ๊บ
อ่า
เตรียมพร้อมทุกอย่างเลย
อ่
อ่
อ่าไม่ว่าจะเป็น
า
า
การเอ่อ
อ่าโอ้
สร้างบ้านเอ่อ มีครอบครัว
อืม
พร้อมแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ที่นนท์คิดก็คือภายในสามปี
อ่า
คิดว่านะครับคิดว่านะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเส้นทางชีวิตทางทัศนคติชีวิตเรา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 ยังไม่สามารถมองออกภายในสามปี หรือว่ายังไม่ตรงกันภายในสามปีผมมองว่า เอ่อ อืม ผมมองว่า เราเขาเรียกไงนะเราเราก็อยากให้พี่เขาได้ได้ได้เจอคนที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
ตรงกันจริงๆครับผม
อ๋อ ก็คือรู้สึกว่าอยากให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปเรื่อยๆว่ามันถ้ามันถึงเร็วก็ได้แต่ถ้ามันขยับไปหน่อยก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับคือคือส่วนตัวผมมองว่าคือสุดท้ายอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่แต่แต่ณ
อืม
moment เนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าคือคือพี่เขาเป็นคนที่ผม ผมผมอยากแต่งงานด้วย
เออนนกุลรู้สึกไงบ้างหลายคนเม้นว่าไม่ควรจะมีนนกุลคนแบบนนกุลคนเดียวเราดีใจกับคำนี้ป่ะ
ดีใจดีใจดีใจครับมันเป็นมันเป็นในทางบวกเราดีใจอยู่แล้วครับผมแล้วก็
เออ เออ
เอ่อขอให้ได้เจอคนคนนั้นเร็วๆนะครับทุกคน
อืมอีกเรื่องหนึ่งพาไปเจอแก๊งเพื่อนเราแล้ว
ครับ
หลายคนถามว่าใส่อีโมจิทำไม
เพื่อนเพื่อนผมสายอ๋อจริงๆจริงๆเพื่อนเพื่อนผมอ่ะเป็นห่วงเพราะว่าเพื่อนผมก็วัยวัยผมอ่ะเนาะแล้วพอไปมันก็จะมีกินบ้างสังสรรค์บ้างแต่ตัวผมก็ก็ไม่ได้กินนะเพราะว่าเหมือนกับเราเราก็ต้องต้องต้องพาอะไรแบบขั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 บรถกลับอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ๋อ อ่า เออ ขับรถกับเออ
ซึ่งเหมือนกับเขาเขาก็เกรงใจเพราะเหมือนกับว่าเขาเขาก็กลัวแบบเฮ้ยพี่พี่เข้ามาแล้วเออเขาเขาจะโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เลยเหมือนกับอ่า
ทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ย
เขาคือตอนนั้นเขาเขาลงรูปเขายังไม่ได้ถามผมว่าลงได้ไหมเขาเลยแบบปิดปิดหน้าพี่เขาไปก่อนแล้วกัน
เออ เออจริงๆก่อนพาไปเราได้ให้ความสบายใจพี่แอฟยังไงบ้างแบบให้เขาผ่อนคลายหรือว่ายังไง
ผมบอกว่า มามามา ถ้าถ้าสะดวกมาก็มาได้เลยนะครับพี่ผมอ่ะเอ่อก็อยากจะอยากให้ทุกคน รู้ว่าอันเนี้ยผมผมจริงจังอะไรเงี้ยคือคือไม่ได้จะแบบ
อืม
พูดไปเรื่อยแต่ในชีวิตส่วนตัวก็คือไม่ได้พาไปเจอใครในชีวิตของผมเลยอะไรเงี้ยมันก็จะดูเป็นการให้เกียรติ
อ่า
เหมือน
อ่า
ครับ
แฟนๆก็ดีใจว่าพี่แอฟเข้าไปอยู่ในโลกของนนกุลแล้วบ้างเหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับใช่
แล้วตอนนั้นเราได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบยังไงบ้างกับการที่พี่แอฟจะมา
อะไรนะฮะ
แจ้งให้เพื่อนๆทราบยังไงบ้างว่าเดี๋ยวพี่แอฟจะมาด้วยอะไรเงี้ย
คือคือตอนในใน message อ่ะผมผมผมเขียนไปว่านนท์บวกหนึ่ง
โอ้ยอ๋ออ๋อเตรียมเตรียมที่ไว้เออ
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วเพื่อนผมว่าไหนอะบวกหนึ่ง
เออ
บวกหนึ่งใครอะไรเงี้ยผมก็บอกก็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 พี่เขาแหละเออครับผมก็ก็ใช่
เออ เออ แล้วพอไปแล้วพี่ก็ผ่อนคลายยังไงบ้างเขา
เออบังเอิญมากๆก็คือสรุปว่าญาติญาติของเพื่อนผมอะหลายๆคนคือรู้จักกับ พี่เขาหรือว่ามีเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้อง หรือบางคนก็เป็น
เรียนที่อะไร
อ่าเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้หรืออ่าหรือมีเพื่อนผมคนหนึ่งมีอ่าคุณคุณพ่อเขาเป็นอาหมู
อ่า
อ่า
อ่าดีหลก
อ่าอ่าอ่า
ครับผมก็ก็
เคยเล่นละครกับพี่แอฟด้วย
เออ ใช่ใช่ก็เหมือนกับเราก็เชื่อมถึงกันครับก็ก็โอเคครับไม่
เออ อ๋ออย่างนี้แสดงว่างานแต่งก็สบายแล้วเพราะทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
ลงตัวไปอีก
ญาติบ่าวสาว
ดีไหม
ดีแล้วก็
ก็ผมบอกเพื่อนทุกคนแล้วครับ ก็เชิญเชิญ ถ้าวันนั้นมีขึ้นมาก็เชิญทุกคนล่วงหน้าไว้ก่อนเลย
แล้วก็แล้วก็ร้องเพลงคู่ชีวิตในงานแต่งนั่นแหละ
อ่า สุดท้ายแล้วให้นนท์ฝากซีรีส์
ครับ
ชอบชอบเดี๋ยวดิ
ต้องโอ้ยโอ้ยนนท์ตี
อันนี้ดีอันนี้ดีโอ้ยลูก
ต้องทำให้เต็มที่
ฝากซีรีส์ ครับผมก็อ่าฝากซีรีส์นะครับอ่าจริงๆ ตอนนี้ที่ on air อยู่นะครับ มีทั้งหมด สอง เรื่องนะครับผมก็คือร้อยเล่ห์เกมออฟฟิศนะครับทาง Prime Video นะครับผมแล้วก็อ่าหารักด้วยใจเธอนะครับ Find Yourself นะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมเอ่อดู rerun ได้นะครับทางเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางวี
เออหวานแน่นอนทั้งในจอและในนอกจอ
หวานแน่นอน ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะนนท์นนท์ถอยหลังนิดนึงแล้วแล้วกล้องพี่ออฟหน่อยถอยหลังนิดนึงลูกโอเค อ่ะกล้อง อ่ะกล้องพี่ออฟลูก
อ๋อโทษครับโทษครับ
อ๋อแป๊บนึงขอแก้ข่าวหน่อย อ๋ออะไรอ่ะ
<laughs> แล้วก็ฝากแบรนด์เอ่อ VFcore ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องเอ่อของทาสแมวทุกๆคนด้วยนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ดีจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นขนมแมวเลียทั่วไปแต่เป็นอาหาร
เออ
เราเรีย
เสริมแมวเลียนะครับนวัตกรรมใหม่นะครับที่ไม่ใช่มีแค่ความอร่อยอร่อยนะครับแต่ให้สุขภาพดีให้กับน้องแมวด้วยนะ
พี่จอ
ขอบคุณครับ
พี่จอ
โอเค อ่ะนนท์นนท์กล้องพี่ออฟลูกถอยถอยหลังนิดนึงลูกโอเคจ้าโอเคเยี่ยมอ่ะกล้องพี่ออฟลูกหนึ่งสอง พี่อ้อมกูเต็มเต็มเลยพี่อ้อม
พอเต่า comeback หรอ
comeback comeback
หนาวสี่วันเองนะ
อ่ะนนท์นนท์ค้างไว้สิบบ้านบ้าน
นอนนอนนอน
ฝากบอกพี่แอฟว่าพี่ขอสลึงนึงนะ มึงสลึงนึงก็ได้กำไรแล้วนะ
สรุปนึงก็ได้อยู่ดีอยู่
สลึงนึงก็ห้าพันเจ็ดพันแล้วนะ
เลิศอยู่
เออ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
นอนนอนเสร็จแล้วครับพี่หน่อยค่ะ นอนพี่ขออีกที ขอบคุณค่ะ
อยาก
โอเค ขอโทรศัพท์ด้านซ้ายนะคะ ขอโทรศัพท์ด้านซ้ายนะ
หันสินนท์นนท์หัน
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอ่ะ
นนทบุรี
นนทบุรีเหรอ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับพี่นักข่าวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวกำลังหัน
โอ้
อานนท์กำลังหันลูกกำลังหันลูก
เสียงแมนมาก
พี่นนท์กำลังหันถ่ายรูปพี่นักข่าวแป๊บนึง
พี่แอฟต้องไงนี่ไหมคะ